สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราชาอีกหนึ่งคน ที่ในเนื้อเรื่องวันพีชก็ได้มีการเกริ่นออกมานะว่า ในตอนย้อนอดีตโคสกิโอเด้งแล้วก็โรเจอร์นะฮะ ในตอนที่ไปเกาะเงือกพวกเขานั้นก็จะได้ยินเสียงเจ้าทะเลนั้นคุยกันนะว่า อีกไม่ช้าราชาทั้งสองนั้นก็จะได้เจอกัน ซึ่งคำว่าราชาทั้งสองคนหนึ่งนั้นก็จะหมายถึงชิราโฮชิ ส่วนอีกคนหนึ่งในเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยออกมา แต่ว่าตัวเต็งที่จะเป็นราชาอีกคนหนึ่งในตอนนี้ก็จะมีอยู่สองคนนะฮะ นั่นก็คือลูฟี่หรือไม่ก็เป็นจอยบอย แต่ว่าเรื่องราวที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุดเชื่อมโยงนะฮะ ที่อาจจะบอกได้ว่าราชาอีกคนหนึ่งเนี่ย นั่นก็คือลูฟี่ที่จะกลายเป็นราชาโจรสลัดนั่นเอง ซึ่งที่คิดแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเรื่องราวในภาควาโนะมันก็จะมีเรื่องราวบางอย่างนะฮะ ที่มันน่าสนใจเป็นอย่างมากนั่นคือเรื่องราวของยามาโตะ เพราะว่าตั้งแต่ตัวละครของยามาโตะนั้นปรากฏตัวมาก็จะมีเรื่องราวมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่าความจริงแล้วเขานั้นเป็นผู้หญิง หรือไม่ก็เรื่องราวที่ว่ายามาโตะเนี่ยมีสมุดบันทึกของโอเด้งนั้นติดตัวมาตลอด เพราะฉะนั้นก็น่าจะหมายความว่าตัวละครของยามาโตะก็น่าจะรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโอเด้งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการเดินทางหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่โอเด้งนะฮะจดเอาไว้ในสมุดบันทึกเล่มนั้น และนอกจากนี้ก็จะเห็นได้ว่ายามาโตะเนี่ยแต่งตัวเลียนแบบโอเด้งเพราะว่าเขาเนี่ยอยากเป็นโอเด้ง และแถมยังอยากสานต่อปณิธานของโอเด้งด้วยการเปิดประเทศวาโนะอีกด้วยนะฮะ และประเด็นสำคัญในเรื่องนี้ก็คือการเปิดประเทศวาโนะ เพราะว่าการเปิดประเทศวาโนะในเรื่องวันพีซมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะฮะ และมันก็ไม่น่าจะเป็นแค่การประกาศว่าประเทศวาโนะเนี่ย ในตอนนี้ได้มีการเปิดประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าขั้นตอนต่างๆมันก็น่าจะมีมากมายกว่านี้ และนอกจากนี้คำพูดที่น่าสนใจที่สุดของยามาโตะนะฮะ นั่นก็คือคำพูดที่ว่าเขารอลูฟี่มานานแล้วก็รอมาตลอด ซึ่งการที่เขานั้นบอกว่ารอลูฟี่มาตลอดเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลที่ยามาโตะนั้นอยากจะเปิดประเทศนะฮะ แล้วก็อยากจะร่วมต่อสู้กับลูฟี่ และนอกจากนี้ในเนื้อเรื่องก็ได้มีการเฉลยมานะว่ายามาโตะเนี่ยเขานั้นรู้จักอาเอสมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้เราพอเดาได้นะว่ายามาโตะเนี่ยอาจจะรอลูฟี่มาตลอดเพราะว่าเขานั้นรู้จักอาเอส แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุผลแค่นี้เนี่ย มันก็จะดูแปลกไปสักหน่อยหรือเปล่าว่าทำไมยามาโตะเนี่ยถึงต้องเจาะจงรอเฉพาะลูฟี่ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโจรสลัดมากมายนะฮะที่เคยเข้ามายังวาโนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูนะว่าในอดีตของโอเด้งเนี่ยในตอนที่เขานั้นได้ยินเจ้าทะเลนั้นคุยกันนะว่า อีกไม่นานราชาทั้งสองนั้นก็จะได้เจอกัน บวกกับตอนที่โคสกิโอเด้งนั้นคุยกับภรรยาของเขานะว่า ถ้าเกิดว่าโทคินั้นอยากสมหวังเนี่ยก็ให้เขาเดินทางไปยังอนาคตอีกยี่สิบปี ซึ่งตัวละครของโคสกิโทคินั้นก็เป็นคนที่มาจากแปดร้อยปีก่อนนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะหมายความว่าเรื่องราวในปัจจุบันนี้เนี่ย มันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกับแปดร้อยปีก่อน เพราะว่าโคสกิโอเด้งนั่นก็บอกเองนะว่าเขาเนี่ยจะต้องเปิดประเทศก่อนที่จอยบอยนั้นจะกลับมา และแถมในช่วงเวลายี่สิบปีข้างหน้านั้นก็จะมีคนที่สามารถเอาชนะไคโดนั้นปรากฏตัวขึ้นมาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนคนนั้นที่โอเด้งนั้นพูดถึงเนี่ย ก็น่าจะหมายถึงลูฟี่แล้วก็พรรคพวก และคนที่มีสมุดบันทึกของโอเด้งอย่างยามาโตะเนี่ย ก็น่าจะรับรู้เรื่องราวทั้งหมดพวกนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ยามาโตะนั้นรอลูฟี่อยู่เนี่ย ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าลูฟี่เนี่ย อาจจะเป็นคนที่สามารถเอาชนะไคโดที่ปรากฏตัวออกมา แล้วก็อาจจะเป็นราชาอีกคนหนึ่งนะฮะที่พวกเจ้าทะเลนั้นรออยู่ก็เป็นได้ และที่สำคัญลูฟี่นั้นก็เป็นคนตระกูลดีใช่ไหมฮะ และจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเจตจำนงแห่งดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และนอกจากดีที่อยู่ในชื่อของลูฟี่นั้นก็ยังมีหมวกฟาง ที่ลูฟี่นั้นใส่ประจำจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้ว ซึ่งหมวกฟางใบนั้นเราก็จะเห็นจนชินแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าที่แมรี่จัวเนี่ย มันก็จะมีหมวกฟางขนาดยักษ์ที่ท่านอิมนั้นเข้าไปดู ซึ่งเจ้าของหมวกฟางใบนั้นก็ยังไม่ได้มีการเฉลยนะว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าจากที่ดูแล้วมันก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่า และถ้าเกิดว่านำองค์ประกอบมารวมกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกฟางตระกูลดี ชายที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัด คนที่จะสามารถเอาชนะไคโดที่จะปรากฏตัวออกมา ราชาอีกหนึ่งคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าโทคินนั้นข้ามเวลาไปอีกยี่สิบปีนะฮะ เขานั้นก็จะได้สมหวัง ซึ่งจากที่ดูแล้วเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้ตัวละครของลูฟี่เนี่ย ก็จะมีโอกาสเป็นคนคนนั้นมากที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าจากเรื่องราวพวกนี้ตัวละครของลูฟี่เนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสเป็นราชาอีกหนึ่งคนที่เจ้าทะเลนั้นรออยู่ เพราะว่าในตอนเกาะเงือกลูฟี่นั้นก็ได้ยินนะฮะ เสียงของเจ้าทะเลเหมือนกับตอนโอเด้งแล้วก็โรเจอร์ และนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ยามาโตะนั้นรอลูฟี่อยู่ก็เป็นได้ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ